สวัสดีค่ะ หมูแม่พันธุ์นะคะ เข้าวีคสุดท้ายแล้วที่เคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ที่ตอนนั้นครบร้อยวันนะคะ ตอนนี้เข้าวีคสุดท้ายของการตั้งครรภ์แล้วนะคะ ตัวนี้กำหนดคลอด วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ จะเข้าสัปดาห์สุดท้ายแล้ว การเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือท้องเขานะคะ จะหย่อนคล้อยต่ำลงนะคะ นะคะ ต่ำลงนะคะ นี่ท้องเขาจะต่ำต่ำลงนะคะ แล้วก็เต้านมนะคะ จะมีการตึงนะคะ แล้วก็จะไปดูที่อวัยวะเพศของเขานะคะ ก็คือจะเริ่มบวมแดงมากขึ้นนะคะ จากร้อยวันนี้ค่ะ คือนิดเดียวนะคะ ที่ที่อวัยวะเพศมีการบวมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังกัน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ขออนุญาต นี่นะคะ ก็คือจะชัดเจนขึ้น เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ แดงขึ้นนะคะ ท้องหย่อน พอถึงวันที่เขาจะคลอดเนี่ยคือเราจะไปบีบตรงเต้านมเขานะคะ จะมีน้ำเหลืองๆไหลนะคะ เป็นน้ำลมนะคะ พร้อมที่จะให้นมแก่ลูกนะคะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยววันคลอดนะคะ วันที่เก้าหรือว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูแค่นี้นะคะ ก็คือคอกของเราก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ พื้น คือเราไม่ได้เทพื้นนะคะ ขี้เขาก็จะถ่ายลงตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เอาไว้ใส่ต้นไม้สวยมาก นี่นะคะ บวมแดง แล้วก็ดูตรงเต้านะคะ ท้องก็คือจะหย่อนต่ำลง อันนี้ก็คือเตรียม พร้อมคลอดใกล้คลอดแล้วนะคะ เราไม่ได้เลี้ยงแบบ เอ่อ แบบกรงนะคะ แบบกรงคลอดของเราไม่มีนะคะ เราก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวันคลอดกันค่ะ แต่คงจะไม่ทำคลอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ก็คือ อาจจะถ่ายตอนที่เขาคลอดนิดหน่อยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไหนไหนโชว์หน้าหน่อยสิ นางอายกล้องนะคะ กิน ช่วงนี้ก็กินก็เก่ง นะคะเก่งตลอด เลี้ยงแบบ ท้องสองนะคะ ท้องนี้ เอองั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือกำหนดคลอด ห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้เป็นท้องแรก อันนี้ตัวนี้ท้องสองนะคะ อีกอีกคอกนึงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้เป็นท้องสาวนะคะ ท้องแรกรัดไว้ท้องแรกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นางตั้งครรภ์ก็คือห่างกันหนึ่งสัปดาห์กับตัวเมื่อกี้นี้ ตัวนี้จะคลอดประมาณสิบสี่ กุมภานะคะ สังเกต ตัวนี้เป็นท้องแรก ตัวนี้ผสมตอนเขาอายุหนึ่งปีนะคะ ก็คือเขาติดสัดครั้งแรก ตัวนี้เราผสมเลยเพราะว่าอายุเขาค่อนข้างที่จะเยอะ หนึ่งปีแล้วเราก็เลยผสมเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ เราเลี้ยงแบบ ธรรมดาบ้านๆนะคะ ไม่ใช่ฟาร์มใหญ่โตนะคะ เอ่อ เน้นเอา ดินไปทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ตัวนี้ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ผสมได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ตัวนี้แลนเลด เราก็ใช้วัสดุที่มีนะคะ ในการให้อาหาร ตัวนี้ผสมแล้วหนึ่งเดือน อายุหนึ่งปีเหมือนกันนะคะ ตอนที่เขาผสม เดี๋ยวเราตัวนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะมาติดพามาติดตามกัน แลนเลดตัวนี้ ผสมได้หนึ่งปี อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ผสม มันดูฝั่งนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ผสมนะคะ น้ำเราจะมีสองระบบนะคะ ก็คือเอ่อจะมีตัวที่ดูดกับตัวที่ ให้น้ำในถังนะคะ เพราะว่าป้องกันที่เวลาที่ เอ่อน้ำประปาไม่ไหลนะคะ เราจะใช้น้ำประปาเราไม่มีแท้งน้ำนะคะ น้ำประปาไม่ไหลก็คือเขาสามารถกินได้สองอย่าง นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผสมนะคะ อายุหนึ่งปีแล้ว แต่ยังนางยังไม่เป็นสัดเลย รอนางติดสัดก็คือจะผสมเลย คือ เอ่อน้ำหนักตัวแล้วก็สัดส่วนนี่คือได้แล้วนะคะ ตัวนี้คือเราจะไม่รอติดสัดครั้งที่สามนะคะ พอนางติดสัดตัวนี้เราก็คือจะผสมเลยเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆ ไม่ได้เทพื้นอะไรนะคะ ใช้วัสดุเท่าที่หาได้นะคะ มาทำก็คืองบประมาณ งบประมาณต้นทุนก็คือ ทำ ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ เท่าที่กำลังเรามีนะคะ ค่อยๆขยายนะคะ ก็คือเราไม่ได้ เปิดเป็น ไม่ได้ทำเป็นฟาร์มใหญ่โตนะคะ แล้วก็ดินตรงนี้เราจะไปทำปุ๋ยอินทรีย์ในการทำปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้เราสามารถเอาไปปลูกได้เลยนะคะ คือดินมันจะหมักอยู่ตรงนี้คือนานมาก แล้วมันก็จะย่อยสลายเห็นไหมคะ แกบที่ใส่ไปนี่คือ ย่อยสลายละเอียดหมดเลยนะคะ ผสมกับมูล ขี้หมูนะคะ ดินตรงนี้มันก็เลย มากนะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ ยาอะไรเราไม่ได้ฉีดเลยนะคะ บำรุง โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ